สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้ นำเสนอหวยเซียนระยองซองละแสนค่ะเซียนระยองซองละแสน เนาะซองละแสนค่ะงวดนี้ ซองละแสนเพิ่นบอกว่า แล้วก็มีซองละ50,000ด้วย ท่านผู้ชมจะได้ฟังนำกันกับเจ๊แดง ตั้งใจฟังสิได้ยินเสียงบ่เนาะลองอัดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ สวัสดีพี่น้อง FC จากคุณพ่อดาบเซียนระยองคลิปนี้ มาตามต่อ ผู้ใหญ่ใจดี มาทางพุ่นละพี่น้อง ประมูลซองละ100,000กับ 50,000เด้อพี่น้อง จากผู้ใหญ่ใจดีจังหวัดอุดร เพิ่นได้ประมูลซองมาให้คุณพ่อดาบเซียนระยอง นะครับเปิด เป็น ซองแรกเด้อพี่น้อง เน้นบนเน้นล่างเด้อพี่น้อง มาจาก วัดดังเด้อพี่น้อง ทาง บันดุงเด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีสุขหูสุขคนสวัสดีครับผม
ค่ะได้ยินบ่ค่ะขอบคุณเซียนระยองที่ส่งแนวทางมาให้พวกเราดูพวกเราคิดอย่าไปว่าจังซั่นจังซี่เนาะค่ะเพิ่นออกมาจาก ทางผู้ใหญ่ใจดี ทางอำเภอบันดุงเพิ่นว่าเนาะ นะคะผู้ใหญ่ใจดีทางอำเภอบันดุง เมตตาให้เพิ่นมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเป็นจังใดได้ยินบ่ ได้ยินเสียงชัดบ่เพิ่นเสียงเพิ่นคอยนะคะอยู่ในโทรศัพท์ก็ดังคอยอยู่แล้วนะเจ๊แดงก็เปิดเต็มที่แล้วนะ เพิ่นตั้งคอยมาแต่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ เดี๋ยวเจ๊แดงเขียนให้เนาะค่ะ เขียนเลขเซียนระยองให้ แล้วก็จะให้ดูตัวจริงที่เพิ่นส่งเข้ามาในไลน์ด้วยเนาะค่ะเนาะ เซียนระยองซองละแสน ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณผู้มีอุปการะคุณ สั่งแค่เสี่ยมสั่งแค่แม็กสั่ง12ออยพัดบำรุงสายตาเข้ามาเนาะค่ะสั่งครีมเข้ามาก็ขอขอบคุณมากๆค่ะครีม1,300 บาทตอนนี้มีโปรแถมรองพื้นค่ะ แถมครีมรองพื้น งวดวันที่ 10 เอ้ย งวดวันที่ 1 เดือน 10 นะคะ เดือน 10 เดือนตุลา 11 12 ใกล้สิสิ้นปีเด้ค่ะ ตุลา พฤศจิกา ธันวา แม่นบ่ ว่าอีกเดือน โอ้ ตอนนี้มีโปรแถมครีมอยู่ แถมครีมรองพื้นอยู่ค่ะท่านผู้ชม ผิดตกขออภัย ผิดใจขอโทษเด้อค่ะเด้อ วิ่งบนแสนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามพวกเฮาเนาะค่ะ ติดตามไม่ว่าเดือนสกาว Channel ไม่ว่าพหัส Channel เนาะค่ะ พหัสกำลังเดินทางไปเอาแมวเก้าชีวิตค่ะท่านผู้ชม เหรียญของปู่ศิลา ปู่ศิลาเพิ่นมักแมวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นเลี้ยงแมวเต็ม เต็มศาลาเพิ่นเนี่ย เพิ่นมาอุ้มมาอุ้ม เดี๋ยวขึ้นภาพให้หน้าจอกันแล้วกันเนาะ อันนี้เพิ่นก็จัดทำเหรียญมา แมวเก้าชีวิตนี่หมายถึง คนที่รอดล้มรอดตายมา เป็นเก้าเที่ย 10 เที่ยเนาะค่ะ คือเจ๊แดงนี่ล่ะ แมวเก้าชีวิตก็ได้เนาะ เจ๊แดงโดนผ่าตัดหัวใจมาสองรอบ ผ่าฉีกอกเลย แหวกอกเลยค่ะ ผนังหัวใจรั่ว ครั้งที่หนึ่ง ปี 50 ครั้งที่สอง ปี 59 ลิ้นหัวใจรั่ว ผ่าแหวกอกเลยค่ะ โอ้ย ชุดล่างตรงๆ ล่างตรงๆ เด้อค่ะ ล่างตรงๆ ล่างตรงๆ อันนี้ซองละ 50,000 ค่ะ เพิ่นบอกว่าซองละ 50,000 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 วิ่งล่าง วิ่งล่าง ได้ตัวใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ ได้ตัวใหญ่ๆ วิ่งล่าง 7 นะคะ เพิ่นจับคู่ให้เด้อค่ะเด้อ กัน ตัวกันคือตัวนี้ ตัวกันเพิ่นคือ ตัวนี้ตัวกันนะคะ คือตัวกันเพิ่น ตัวเด่นคือ 74 75โอ้7อย่างเดียวค่ะ77 7 8 7 9มีเท่านี้ค่ะ มีเท่านี้นะคะ เอาแค่นี้เลยไม่ต้องขีดเนาะ ค่ะแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอ นี่ค่ะ เซียนระยอง สุด ชุดคู่เงินคู่ทอง คู่เงินคู่ทองคู่เงินคู่ทองซองละ100,000วิ่งบน0กับ7เด่นล่าง073 093เด่นกันบนนะคะ093ตัวกันตัวเด่นคือ073แล้วก็ข้างล่าง7เหมือนกันค่ะ74 75 76 77 78 79นะคะ เท่ากับวิ่ง7ด้วยข้างล่างข้างบนวิ่ง0นะ0กับ7ไม่มาบนก็มาล่างนะคะงวดวันที่1ตุลา2567ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปน้ำกันตัวเดียว073กัน079ข้างล่าง74 75 76 77 78 79กัน76ตัวกันเนาะ กันเมื่อกันก็ซื้อไปน้ำกันรวดค่ะพร้อมกันเลยค่ะ มันอยู่ไกลสักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงนะเด้อค่ะกดไลค์พูดคุยกันได้ ต่อไปคลิปของผู้ใหญ่ใจบุญเนาะค่ะเพิ่นฝากเจ๊แดงมาซื้อต้องตัวนี้ละเจ๊แดง ซื้อให้ได้ ก็บ่บอกว่าซื้อให้ได้นะขอให้โชคดีเพิ่นว่า ผมคิดว่าตัวนี้แหละว่าซั่นเด้ให้มา4คู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นจับคู่ให้ นะคะผู้ใหญ่ใจบุญเนาะค่ะในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ ลงใหม่มื้อนี้ละพร้อมกันนี่ล่ะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงด้วยการสั่งซื้อสินค้าเจ๊แดงด้วยนะคะอ้าว รับวงในกองฉลากบ่นั่น17780เอาติด7กันละค่ะท่านผู้ชม เอา ใกล้เคียงกันละเลขไปผิด ไปสิถือ ตามดวงตามวาสนาตามความมักความชอบเห็นอยู่ปานใดก็บ่ชอบบ่มักฝากขายครีมค่ะ ในครีมกลางคืน ค่ะยังจะฝากเบื่อเจ๊แดง ในครีมทากลางคืนเจ๊แดงใส่มา4 ปีแล้วจะเข้าปีที่5แล้วค่ะท่านผู้ชม เนาะค่ะเอามาใช้ก่อนมันใช้ดีก็เลยเอามาขายค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ชุดละ 1,300 บาทแถมครีมกัน แถมกันแดดหรือว่าอัน นี่ค่ะกลางวันค่ะ เซียนไชยากับเดือนสกาวคุยอยู่ว่ามันเลขมันหลายตัว หลายตัวเพิ่นก็ซื้อหลายตัวละมันก็บ่หลายดอกตรงๆของเพิ่นน่ะบ่ต้องกลับ บ่ต้องลงบนลงล่างกลับถือว่าบ่ถูกเนาะ เอาค่ะ สั่งเข้ามาได้เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงขอท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ สนใจเหรียญแมว9ชีวิตของปูศิลา ก็สั่งจองได้ที่เบอร์โทร 092-889-2568 ค่ะ แอดไลน์มาไม่ติดก็โทรมานะคะ ราคา 799 ค่ะ เก็บเงินปลายทางได้ โอนได้ค่ะ เหรียญปู่ศิลาแมว9ชีวิตปลุกเสกครั้งล่าสุดปลุกเสกคนเดียวเพิ่นเลยค่ะ ปลุกเสกรูปเดียวนะคะ กิ่งปู่ศิลาประหัตกับแม่น้องคำแพงกำลังเดินทางไปเอาอยู่มาเมื่อแลงนี่ล่ะค่ะสั่งจองเข้ามาได้เด้อค่ะเด้อ 092-889-2568 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ